ต่อกันสองงวด
ครับ โอ้ ปู่ได้โชคมานี่ต่อกันนี่สองงวดแล้วติครับ
ต่อกัน ต่อกันมาสองงวด สองงวดซ้อน มันเพิ่นมาบอก แต่ว่างวดว่าหั่นปู่ก็ฝัน ฝันว่าผู้หญิง
ครับ
มาเอิ้นใส่
ครับ
ปู่ ปู่ซั่นเนาะ ปู่ก็เหอ เหอ บัดนี้เหอแฮงโพดนั่นนะ
ครับ
ฮู้เมือก่อน คันบ่ฮู้เมือเพิ่นเคยมาบอก เพิ่นก็สิตั้งใจมาบอก แต่ว่าปู่หั่นเหอแฮงเลย เลยฮู้เมือก่อน
ครับ
เลยบ่ทันได้ว่าจั่งใด
ครับ
แต่อันผู้ถืกก็ถืกอยู่ นำบ้านก็ได้
ญาติโยมผู้เขาเจ้ามาวัดนี่ ผู้ได้ยินนำเว้าให้ฟังนี่ก็ได้โชคอยู่ว่าติครับ
ได้อยู่เนี่ย ผู้อันส่วนมากแม่ออกเพิ่นอยากซื้อแต้มตรงโลดนั่นนะ
ครับ
เลขปู่มันผัดมันอยากขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
โอ้ ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
คันเพิ่นบอกเป็นตัวจังซี้
ครับ
มันสิอยากขึ้นอยากลง แต่ว่าผู้เคยอันมาเอาอยู่เรื่อย ห่วย เขาเจ้าอันรู้จักทาง เขาเจ้าดักเอาถืกแหล้ว ผู้เขาเจ้าเก่งเนาะ
ครับ
พวกเล่นพวกมีนั่นแม่น
อ๋อ
ผู้ก็
แต่ว่าปู่ฝันไปนี่ครับ
บ่ทันได้ฝันเลย แต่ฝันมื้อนั้นน่ะ แต่บ่ทันได้นั่น เพิ่นบ่ทันได้บอกว่าจั่งใด
ครับ
เลยบ่ทันได้ว่าจั่งใด แต่ว่าปู่ก็คิดมักอยู่ คิดมักเลขอยู่ แต่ว่าบ่นั่นดอก แต่ว่าไปซื้อบ่ซื้อ เซาเล่นแต่พุ้นน่ะเด้ ตั้งแต่โดน
ครับ
ปฏิญาณตน ห้วย บ่แม่นทางเดินเจ้าของตัวนี่ก็เลยเซา
ครับ ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังได้เนาะปู่เนาะ
เออ
แต่ว่าหากสิให้ไปซื้อไปหยังคือเก่านี่บ่ซื้อแล้ว
บ่ บ่เล่น บ่เล่น
อ๋อ
บ่เอาแล้ว
ครับ
เซา หมดเลย อยู่จั่งซี้ซะดีกว่า สบายใจ
อ๋อ ครับ ตัวใดล่ะครับ คิดมักบัดนี้
แนวโตขึ้นมาก็ 38 39 ไปจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ 38 39 เนาะปู่เนาะ ตัวคิดมัก แต่ว่าปกตินี่ต้อง มันสิขึ้น มันสิลงตัวใดตัวหนึ่งแม่นบ่ปู่
เออ คันพูดว่า คันเขาก็ว่า พวกเซียนเลขเขา แนวผู้เขาอย่างนั้นเนาะ ผู้เขามาเขาก็ว่าสามมา มันก็ ครับ สามมันก็สิบ่เป็น 38 39 นั่นบ่ จั่งซี้
อ๋อ ก็สิบ่เป็น 38 39 เนาะปู่เนาะ
แต่ปู่คิดมักซื่อๆ เด้
ครับ
บ่แม่นเลขฝัน
อ๋อ
เลขฝันนี่บ่ทันฝันเลย
คิดมักเนาะปู่ ก็ใกล้ๆ มื้อพุ้นแหล้ว บ่จั่งสิฝันเนาะ
ก็ใกล้มื้อพุ้นแหล้ว จั่งค่อยมาถามมึงอีกเทื่อนึง
ครับ
เลขมัน เพิ่น ลางเทื่อเพิ่นก็ แล้วไปเลยดิ
อ๋อ
รอบนี้ แต่ว่า
ครับ
เทื่อหน้านี้มันจั่งค่อยสิมาอีก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกหลายเทื่อเด้ อยู่นี่
อ๋อ
บอกแล้วคือแล้วไปเลย
บอกแล้วคือแล้วบ่ครับ
เพิ่นบ่วุ่นวาย เพิ่นมาบอกก็แล้วไป
ครับ
เพิ่นก็บ่มา ปู่ก็บ่ไปนั่น เพิ่นบ่ซู่ซี้กับเพิ่นเด้
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิให้บ่ให้ก็แล้วไปจั่งซี้นะ
ครับ
คันปู่ฝันซี้ปู่ก็เว้าสู่ญาติสู่โยมฟังแล้วก็แล้วไป บางหั้นปู่ฝันจั่งซี้ ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
ครับ อ๋อ ได้
อุ้มเด็กน้อย เออ ปู่ก็เลยตี 51
51 มันเป็น 50 นะครับ
มันเป็น 50 บัดเลขนะ
อ๋อ ครับ
แล้วปู่ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยงวดลงหั่นน่ะ
ครับ อ๋อ
แต่ว่า
มันก็เลยขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งเนาะ
คันพูดถึงว่า 16 นี่ มันก็ใกล้เคียงกันเด้
ครับ
คำว่าเลข 1 คัน 1 เนี่ยมันก็ คันมันขึ้น 16 หรือ 51 มันก็อยู่ใกล้เคียงกันเด้ เลขซุมนี้เนาะ
ครับ
ที่จริงอะปู่ก็ตีใกล้เคียงกันอยู่เด้
ครับ มันก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ
เออ <laughs> เลขมันก็ใกล้เคียงอยู่นะ
ครับ มันถืกนะครับ มันบ่ได้ใกล้เคียง มันก็ออกคักๆ นะ
เออ
มันก็ออกบนออกล่างคักๆ แล้วปู่
เออ นะ ถ้านั่นยามฝัน ครับ เป็นปัญหาจั่งซี้ ปู่ก็ตีเอา
อ๋อ ครับ
ตีเอาเลยเด้
ตีเอา
คันมันเป็นปัญหา แต่ว่าฝันอยู่ มีผู้หญิงกดฮ้องใส่อันเจ้าของว่า อิหยัง อิหยังแฮงโพดน่ะนะ ในหูเมื่อก่อน คันว่าซั่น ครับ เพิ่นก็สิตั้งใจมาบอกเลข
อ๋อ
ผู้เทื่อเพิ่นเคยมาบอก
ครับ
มันบ่ผู้หญิงก็แม่นผู้ชายจั่งซี้นะ
ครับ
มาฮ้องใส่หู ได้ยินในหู
ครับ
อันนี้ฝันเนาะ
ครับ
เป็นเรื่องความฝัน
ลองเบิ่งนะปู่ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภเนาะ
ถ้ามีโชคมีลาภ เสี่ยงเบิ่ง
ครับ
ถ้าดวงเฮามีมันก็ได้อยู่ดอก
ครับ ผมก็สิลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งแหละ 38 39 ลองเบิ่งแหล้ว
เสี่ยงลองเบิ่ง คันฝันดีจั่งค่อยเล่น
ครับ
คันฝันบ่เป็นท่าเฮาก็บ่ซื้อก็ได้ มันบ่เป็นหยังเด้เลข เพราะว่าเลขนี่มันมีความ ถือว่ามันสามารถสิออกไปได้เบิดทุกอย่างนี่ มันบ่มีฮากเนาะ
ครับ มันหมุนอยู่เนาะ หมุนจุลนจุลน ยังมันสิออกตัวใดเนาะปู่เนาะ
แม่น
เทื่อมันฟุกเข้าของเฮาเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออ คือผู้เขาเจ้าอันดวงดีก็ดวงดีแท้เด้เนาะ
ครับ
แม่นบ่ เห็นบ่ ฝันมาเป๊ะโลดเด้
ครับ
ทีนี้ปู่ก็ว่า สงสัยสิเป็นนำดวงปู่อยู่ดอก
อ๋อ
เพราะว่าปู่สิดวงนั้นบ่ทันได้ให้มันบ่ทันพร้อมปานใดนะสิ
ครับ
คือไปพ่อตู้นั่นลาวฝันว่า โอ้ ฝันว่าปู่ตาย ตายคักตายแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่เก่ามันเคยออกอายุปู่เนาะ คันฝันจั่งซั้นเนาะ
อ๋อ ครับ
บัดนี้งวดที่มันออก 70 จำได้บ่
ครับ
เออ 7007 น่ะ
อ๋อ ครับ
เพิ่นเลยฝันว่าปู่ตาย ปู่อันมันเคยออก พ.ศ. เด้ มันบ่ได้ออกอายุเนาะ มันไปออก พ.ศ. ปู่เกิด 07 เนาะ
ครับ
07 70 น่ะ มันไปออกกัน พ.ศ. พุ้นบัดนี้
ครับ
เขาเจ้ามันตีอายุว่าออกอายุคักๆ ว่าซั่น เขาเจ้าก็ซื้ออายุเนาะ ตูนแล้วว่า โอ้ย ตายคักตายแน่ ตายจนเน่าจนเหม็นซั่น
ครับ มันก็ออกทั้งสองงวดเลยครับ ออกต่อกัน 70 แล้วก็มา 07 อีก
นั่นแหละ นั่นแหละ เพราะว่าอันเรียกกัน คันเขาเจ้ามาฝันเกี่ยวฝันหยังสิ ส่วนมากมันสิออก พ.ศ. ปู่เด้
ครับ
ส่วนหลายสิออกแต่ พ.ศ.
อ๋อ ครับ ว่าไงครับ ไอ้เนี่ยก็ 2570 ยังก็ครับ
พ.ศ. 2507
พ.ศ. 2507 507 ว่าซั่นเถอะ
507 507
507 อายุก็เท่าไหร่ล่ะครับ
อายุก็ 58
58 ปี 58 พรรษา
58 ปี
58 ปีนะครับ
ใครอยู่บ่เป็นว่า 58 ขวบ
ครับ
58 ปี
ครับ อ๋อ เนาะ มันก็เป็นไปได้เนาะปู่เนาะ มัน เฮาก็เบิ่งเอาแล้วเนาะปู่
เบิ่งเอา เฮาพิจารณาเอา คือจั่งนั้น
ครับ
หม่องหั้นหม่องนี้มีดังมาแหน่จั่งซี้ เฮาก็เบิ่งเอาเลย พิจารณาหม่องใดเคยถืกจั่งซี้ก็ถืกอยู่เรื่อยเด้
ครับ
สังเกตเบิ่งเด้อ
อ๋อ
เขาเจ้า
ครับ
สมมุติว่าเขาเจ้าเคยถืก เขาเจ้าฝันแม่นจั่งซี้ ผู้ฝันแม่น ให้ไปจับหลักผู้นั้นล่ะ ผู้เคยฝันแม่น ผู้เคยบอกถืกกัน
ครับ
การที่เฮาไปหาโชคหาลาภ คันเฮาไปหาโชคหาลาภ เฮาต้องหาหลักที่ว่าผู้เคยถืก เคยได้อยู่เรื่อยจั่งซี้
ครับ
นั่นหลักประจำ นั่นต้องไปหาแบบนั้น หาโชคหาลาภ มันจั่งค่อยสิเข้าที่เข้าทางเฮา
ครับ
ถ้าบ่ซั้นก็ คันแม่นบ่แม่นเฮาก็ไปอยู่บ่เซา มันบ่ฮู้จักว่าหม่องใดแม่นบ่แม่นนี่
ครับ
ต้องหลักจับหลักนำนี่ครับ ให้เป็นหลักที่เฮาไป เฮาก็จั่งเฮาไปถ่ายยูทูบจั่งซี้ เฮาก็
ครับ
เบิ่งว่าหม่องใดแม่นหม่องใดดี นี่เฮาจั่งค่อยไป มันจั่งค่อยเป็นหลักเสริมดวงเฮา
ครับ
เพราะว่าคันผู้มักเล่นอีหลีนี่ แต่ตัวเดียวยังเล่นเนาะ
ครับ
ตัวเดียวยังวิ่ง
ตัวเดียวก็ยังวิ่งนะปู่
ผู้มักเล่นเล่น
อ๋อ ครับ
แต่ก็ผู้วิ่งแม่นก็แม่นแต่ได้ล่ะว่า
ครับ
แต่กี้อั่นคันปู่ฝันนี่ คันว่า 8 มาจั่งซี้ก็ 8 นี่มันก็มีมา ลางเทื่อมันก็พลิกล็อก
ครับ
พลิกล็อกไปเป็น 7 ไปจั่งซี้ก็มีเด้ เพราะว่ามันใกล้เคียงกัน เฮาบางทีมันก็บ่ได้มา เพิ่นก็ คันเพิ่นมาบอกจั่งซี้ เออ เป๊ะอยู่ แต่ก่อนนั่นก็ฝันจริงๆ เป๊ะเลยเด้ แต่ว่ามาอยู่นี่ก็มันเป็นนำภูมิก็บ่จัก
ครับ
บ่ฮู้จัก แต่ว่าหั่น ครับ หลุดลงแต่แต้มหนึ่ง
อ๋อ
บ่ค่อยเป๊ะปานใด
ครับ
คันเพิ่นมาบอกจั่งซี้ คันผู้มาอยู่เรื่อยจั่งซี้ สิจับถืกทางถืกโลด
ครับ
เป๊ะโลด เห็นเลขเอากาไว้จั่งซี้ ยามไปเฮาซื้อหยังจั่งซี้มันก็สิ แต่ว่าหลักเลขนี่ มันบ่ค่อยอั่น สมมุติว่าคันให้ 50 จั่งซี้ มันก็สิเป็น 51 ไปจั่งซี้
ครับ
ก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่
อ๋อ
มันก็บ่ไปไกลแต่ว่าให้
ครับ
50 กัน ให้ ก็ยังให้ว่างั้นนั่นนี่ ให้เพิ่นมาบอกว่า 20 นั่น ไปออก 30 บาดนี้ เอ้า
ครับ
เนี่ย หลักมันก็บ่ค่อยผิดพลาดไปไกลปานนี้
ครับ
มันใกล้ๆ กันนั่นล่ะ
อ๋อ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะปู่
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา มันเป็นนำภูมิ
ครับ
ปู่เบิ่งแล้ว ภูมิของปู่อยู่บ้านน้อยนี่ ไว้ว่าแต่บอกเป็นตัวเด้
ครับ
ปู่ แต่กี้ปู่พัดอัน ไอ้บวชใหม่เนาะ
ครับ
บวชใหม่ไปอยู่นำเพิ่น ไปจำพรรษานำเพิ่น โอ้ ปู่ได้สามสี่งวดเรียงกัน
ครับ
เพิ่นบอก พอบอกไปคักๆ นี่ก็เซาบอกเด้บัด
ครับ
อยู่หั่นก็ได้ มันโดนค่อยมาหยอดให้เทื่อนึงจั่งซี้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าคันไปบวชไปใหม่ เข้าไปใหม่นี่ โอ้ย บอกดีขนาด
ได้คักเนาะปู่เนาะ ใหม่ๆ เนาะเพิ่นมาให้โชคว่าเนาะ
เออ เออ